สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ เรื่อง การใช้สารเคมีอย่างถูกต้อง ปลอดภัย วิธีป้องกันและแก้ไขอันตรายที่เกิดขึ้นจากการใช้สารเคมี โดยเนื้อหาในบทเรียนนี้ประกอบด้วย หนึ่ง การใช้สารเคมีอย่างถูกต้องและปลอดภัย สอง ข้อมูลบนฉลากวัตถุอันตรายทางการเกษตร ได้แก่ การอ่านฉลากภาชนะบรรจุวัตถุอันตรายทางการเกษตร สาม อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลในการทำงานกับสารเคมี สี่ การติดข้อมูลอันตรายและฉลากแสดงความเป็นอันตรายบนรถยนต์และรถบรรทุก ห้า การจัดการอุบัติภัยเบื้องต้นจากสารเคมี ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเรียนกันเลยนะคะ การใช้สารเคมีอย่างถูกต้องปลอดภัย วิธีป้องกันและแก้ไขอันตรายที่เกิดขึ้นจากการใช้สารเคมี อันตรายที่เกิดจากการใช้สารเคมีอาจไม่เห็นผลในทันทีทันใด หากแต่สะสมแล้วเป็นผลร้ายต่อมนุษย์หรือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์อาศัยอยู่ การใช้สารเคมีอย่างถูกต้องและปลอดภัย ในชีวิตประจำวันของเราจะต้องเกี่ยวข้องกับสารต่างๆมากมาย เนื่องจากสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราจัดเป็นสารประกอบทั้งสิ้น เมื่อนำมาใช้ประโยชน์อาจจะทำให้เกิดผลกระทบ ซึ่งเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมได้ ถ้าใช้ไม่ถูกต้อง ใช้ในปริมาณมากเกินไป ใช้แล้วไม่จัดเก็บให้เหมาะสม หรือไม่มีความรู้เกี่ยวกับสารนั้น เพื่อให้การใช้สารเคมีอย่างถูกต้องและปลอดภัย ควรปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ผู้ใช้ควรมีความรู้เกี่ยวกับสมบัติของสารที่จะใช้ วิธีใช้และจัดเก็บรักษา เช่น สารที่เป็นยาฆ่าแมลง หรือสารประเภทสเปรย์ ควรเก็บไว้ในที่ห่างไกลจากความร้อน เนื่องจากอาจระเบิดได้ และควรเก็บไว้ในที่ที่เด็กหยิบไม่ถึง สอง ก่อนใช้สารเคมีทุกชนิด ต้องอ่านฉลากเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีใช้สาร สาม ไม่ควรใช้สารเคมีมากเกินไป และไม่ทิ้งสารเคมีในที่สาธารณะหรือกองขยะ ควรแยกทิ้งโดยใส่ถุงสีน้ำเงิน ซึ่งเจ้าหน้าที่จะเก็บไปทำลายได้ถูกต้อง และถ้ามีปริมาณมาก ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เทศบาล หรือสุขาภิบาลให้นำไปทำลาย สี่ ถ้ามีการกลืนสารพิษประเภทยาฆ่าแมลง ให้ดื่มนมสดหรือกินไข่ดิบ เพื่อทำให้เกิดการตกตะกอนของสารพิษและอาเจียน หลังจากนั้นจึงนำส่งโรงพยาบาล ห้า ถ้าถูกสารเคมีให้รีบล้างน้ำสะอาดทันที หก ไม่ควรกำจัดขยะประเภทพลาสติกโดยการเผา เนื่องจากเกิดไอเป็นพิษ เจ็ด สารประเภทโลหะ เมื่อใช้แล้วควรเช็ดให้แห้ง เพื่อป้องกันการเกิดสนิม ฉลากและแถบสีแสดงระดับความเป็นพิษของวัตถุอันตรายทางการเกษตร จุดมุ่งหมายของการติดฉลากและแถบสีแสดงระดับความเป็นพิษ ฉลากเป็นสื่อสำคัญซึ่งบริษัทผู้ผลิตใช้ในการติดต่อให้รายละเอียดต่างๆแก่เกษตรกร ผู้ใช้สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชและสัตว์ และวัตถุอันตรายทางการเกษตร เพื่อจะได้ทราบถึงประโยชน์ วิธีใช้ และข้อควรระวังต่างๆ ส่งผลให้มีการใช้วัตถุอันตรายทางการเกษตร อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย จุดมุ่งหมายเพื่อเป็นข้อมูลแก่ผู้ใช้ และผู้เกี่ยวข้องได้ทราบว่า ผลิตภัณฑ์นั้นมีประโยชน์ในการใช้อย่างไร ควรใช้ในอัตราเท่าใด และวิธีใด จึงจะให้ผลในการควบคุมศัตรูพืชและสัตว์ จะต้องเก็บรักษาผลิตภัณฑ์อย่างไรจึงจะมีคุณภาพ จะมีอันตรายต่อผู้ใช้ ผู้เกี่ยวข้อง และสิ่งแวดล้อมอย่างไร ควรป้องกัน ระมัดระวังอันตรายขณะใช้อย่างไรบ้าง เมื่อได้รับพิษภัยจากสารที่ใช้จะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร ข้อมูลบนฉลากวัตถุอันตรายทางการเกษตร ชื่อการค้าของผลิตภัณฑ์ ชื่อสามัญ ชื่อวิทยาศาสตร์ของสารสำคัญ อัตราส่วนผสม และลักษณะของผลิตภัณฑ์ อี ซี ดับเบิลยู พี ดับเบิลยู เอส ซี เอส พี จี ประเภทการใช้ กำจัดแมลง โรค วัชพืช ประโยชน์ วิธีใช้ วิธีเก็บรักษาพร้อมคำเตือน อาการเกิดพิษ การแก้พิษเบื้องต้น คำแนะนำให้ไปพบแพทย์ พร้อมฉลาก และคำแนะนำสำหรับแพทย์ ถ้ามี ชื่อผู้ผลิตและชื่อผู้จำหน่าย สถานที่ตั้งทำการ โรงงาน ขนาดบรรจุ เดือนปีที่ผลิตหรือวันหมดอายุการใช้ ถ้ามี ทะเบียนวัตถุอันตรายเลขที่ เครื่องหมายและข้อความแสดงคำเตือนให้ระมัดระวังอันตราย นอกเหนือจากฉลากแล้ว ยังมีแถบสีกำหนดระดับความเป็นพิษของวัตถุอันตรายทางการเกษตรตามความสามารถ ในการก่อให้เกิดอันตรายตามประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เรื่องฉลากและระดับความเป็นพิษของวัตถุอันตราย และได้แบ่งระดับความเป็นพิษออกเป็นสี่ชั้น โดยใช้แถบสีเป็นสิ่งกำหนดดังนี้ ชั้น หนึ่ง เอ หมายถึง วัตถุอันตรายทางการเกษตรที่มีพิษร้ายแรงมาก แถบสีแดง ชั้น หนึ่ง บี หมายถึง วัตถุอันตรายทางการเกษตรที่มีพิษร้ายแรง แถบสีแดง ชั้น สอง หมายถึง วัตถุอันตรายทางการเกษตรที่มีพิษปานกลาง แถบสีเหลือง ชั้น สาม หมายถึง วัตถุอันตรายทางการเกษตรที่มีพิษน้อย แถบสีน้ำเงิน ทั้งนี้เพื่อความสะดวกแก่ผู้ใช้และผู้ที่เกี่ยวข้อง จะได้ทราบว่าผลิตภัณฑ์ที่ตนใช้อยู่นั้น อันตรายมากน้อยเพียงใด ควรระมัดระวังในการป้องกันอันตรายอย่างไร การอ่านฉลากภาชนะบรรจุวัตถุอันตรายทางการเกษตร การอ่านฉลากภาชนะบรรจุวัตถุอันตรายทางการเกษตร เป็นการแนะนำรายละเอียดบนฉลากสี่ส่วน คือ ข้อมูลและรายละเอียดของสาร ประกอบด้วยความเข้มข้นของสาร สูตร ปริมาณบรรจุ ทะเบียนวัตถุอันตราย ชื่อสารเคมีและสารออกฤทธิ์ ข้อควรระมัดระวังและคำเตือน ได้แก่ วิธีการเก็บรักษา ข้อควรปฏิบัติระหว่างผสมหรือฉีดพ่น ข้อควรปฏิบัติหลังการใช้สาร วิธีทำลายภาชนะบรรจุ อาการเกิดพิษ และการแก้พิษเบื้องต้น คำแนะนำในการใช้ได้แก่ อัตราการใช้ วิธีการใช้ และข้อควรระวังในการใช้ สัญลักษณ์แสดงวิธีปฏิบัติในการใช้วัตถุอันตรายทางการเกษตร ให้เก็บมิดชิดพ้นมือเด็ก ให้ชำระล้างหลังการใช้ เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยง เป็นอันตรายต่อปลาและสัตว์น้ำ ห้ามเททิ้งในแหล่งน้ำ สวมอุปกรณ์ป้องกันตา สวมอุปกรณ์ป้องกันจมูกและปาก สวมหน้ากากป้องกันไอพิษ สวมถุงมือป้องกันการสัมผัสถูกมือ สวมผ้าป้องเปื้อนเพื่อป้องกันอันตรายต่อผู้ใช้ สวมชุดป้องกันวัตถุอันตรายตลอดตัวผู้ใช้ขณะฉีดและใช้ สวมรองเท้าป้องกันเท้า พิษร้ายแรงมาก พิษร้ายแรง อันตราย ระวัง อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลในการทำงานกับสารเคมี ความสำคัญของอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล ไอ ระเหย ก๊าซ ฝุ่น ฟูม และอนุภาคของสารเคมี ทำให้บุคลากรที่เข้าไปทำงานเสี่ยงต่ออันตราย ด้วยเหตุนี้ บุคลากรที่ทำงานในพื้นที่จึงต้องสวมใส่อุปกรณ์ทุกครั้งที่เข้าไปใกล้พื้นที่นั้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อกัน หรือแยกคนจากอันตรายทางเคมี อันตรายทางกายภาพ และอันตรายทางชีวภาพ และเป็นการป้องกันผู้สวมใส่จากการบาดเจ็บ หรือการได้รับอันตราย อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลในการทำงานกับสารเคมีประกอบด้วย หนึ่ง ชุดสวมใส่ป้องกันสารเคมี มีหลายชนิด ชนิดชิ้นเดียวหรือสองชิ้น หรือชุดทนทานใช้ครั้งเดียวทิ้ง เป็นชุดห่อหุ้มทั้งร่างกายมิดชิด รองเท้าและถุงมืออาจอยู่ติดกับชุด หรือเป็นชิ้นเดียวกับชุด ใช้ป้องกันก๊าซ ฝุ่น ไอระเหย และการกระเด็นของสาร สอง หมวกนิรภัย เป็นหมวกแข็ง ทำด้วยพลาสติกแข็งหรือยาง อาจมีพลาสติกบุด้านใน เพื่อให้เกิดความอบอุ่น ใช้ป้องกันศีรษะจากการกระแทก ฮูด โดยทั่วไปใช้ใส่ทับหมวกนิรภัย เพื่อป้องกันสารเคมีที่กระเด็นมาสัมผัส ที่คลุมผม สวมใส่เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของสารเคมี และป้องกันไม่ให้เข้าไปติดในอุปกรณ์หรือเครื่องจักรขณะทำงาน สาม กระบังหน้า แว่นนิรภัย แว่นตาที่ครอบปิดตา เป็นอุปกรณ์ป้องกันตาและใบหน้าจากสารเคมี จากอนุภาคขนาดใหญ่ และจากวัตถุที่กระเด็น สี่ ที่ครอบหูและที่อุดหู เป็นอุปกรณ์ป้องกันหูจากการได้ยินเสียงดังเป็นเวลานานๆ ห้า ถุงมือ อาจเป็นชิ้นเดียวกัน ยึดติดกันกับแขนเสื้อ หรือชุดสวมป้องกัน หรือแยกจากชุดป้องกันอื่นๆ เป็นอุปกรณ์ปกป้องมือจากการสัมผัสสารเคมี หก รองเท้าบูททนต่อสารเคมี ใช้ป้องกันเท้าจากการสัมผัสสารเคมี การจัดเก็บและการดูแลรักษาอุปกรณ์ป้องกัน หนึ่ง ชุดป้องกันสารเคมีและหน้ากากต้องเก็บไว้อย่างเหมาะสม เพื่อป้องกันการเสียหายหรือใช้งานไม่ได้ เนื่องจากการสัมผัสกับฝุ่น ความชื้น แสงแดด สารเคมี อุณหภูมิที่สูงหรือต่ำมากๆ และแรงกระแทก สอง การสวมใส่ชุดป้องกันสารเคมีที่สามารถใช้ซ้ำได้ ต้องทำความสะอาดหลังการใช้ และจัดเก็บไว้ในสถานที่ที่มีการระบายอากาศดี ห้ามเก็บชุดเหล่านี้ไว้ใกล้กับเสื้อผ้าอื่นๆ สาม ชุดสวมใส่ป้องกันสารเคมีและถุงมือที่ทำด้วยวัสดุต่างชนิดกัน ควรจัดเก็บแยกกัน เพื่อป้องกันการหยิบผิด โดยพับหรือแขวนตามที่บริษัทผู้ผลิตแนะนำ สี่ ควรถอดแยกส่วนของอุปกรณ์ช่วยหายใจออกล้างและฆ่าเชื้อโรคหลังการใช้ทุกครั้ง และควรจัดเก็บในตู้เก็บที่จัดทำให้โดยผู้ผลิต สำหรับหน้ากากชนิดกรองอากาศควรเก็บไว้ในกล่องเฉพาะ แยกไว้แต่ละอันหรือบรรจุในถุงพลาสติกที่ปิดผนึกได้ การตรวจอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลก่อนใช้ หนึ่ง ชุดสวมใส่ป้องกันสารเคมี เลือกใช้ชุดสวมใส่ป้องกันสารเคมีให้ถูกต้อง และเหมาะสมกับระดับความเป็นอันตราย ตรวจสอบสภาพความเรียบร้อยของชุดก่อนการใช้งาน เช่น บริเวณตะเข็บ ซิป รวมถึงตรวจหาลักษณะการเสื่อมสภาพจากการจัดเก็บ เช่น สีซีดจาง บวม หรือเหนียวติดกัน สอง ถุงมือ ตรวจสอบหารูรั่วก่อนการใช้งาน สาม ชุดสวมใส่ป้องกันสารเคมีพร้อมอุปกรณ์ช่วยหายใจ ตรวจเช็คการทำงานของวาล์วปล่อยความดัน ตรวจสอบรอยต่อที่ข้อมือ ข้อเท้า และคอ ตรวจเช็คกระบังหน้าหารอยแตกร้าวหรือการเป็นฝ้า สี่ หน้ากากกรองอากาศ ตรวจสอบสภาพชิ้นส่วนก่อนการใช้งาน ตรวจสอบไส้กรองอากาศให้มั่นใจว่ายังไม่หมดอายุการใช้งาน เลือกตัวกรองหรือไส้กรองให้เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ของการใช้งาน ห้า กระบังหน้า แว่นนิรภัย แว่นตาที่ครอบปิดตา ตรวจสอบรอยร้าว รอยแตก และการเป็นฝ้าของกระบังหน้าและเลนส์ การติดข้อมูลวัตถุอันตรายและฉลากแสดงความเป็นอันตรายบนรถยนต์และรถบรรทุก วัตถุอันตรายหมายถึง วัตถุอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นเคมีภัณฑ์ หรือสิ่งอื่นใดที่อาจทำให้เกิดอันตรายแก่บุคคล สัตว์ พืช ทรัพย์ หรือสิ่งแวดล้อม ก่อนทำการขนส่ง ผู้ผลิต ผู้นำเข้า ผู้ส่งออก หรือผู้มีไว้ในครอบครอง ซึ่งวัตถุอันตรายดังกล่าวต้องติดข้อมูลวัตถุอันตราย และฉลากแสดงความเป็นอันตรายภาชนะบรรจุ เพื่อประโยชน์ในการขนส่ง การป้องกันบรรเทาและระงับอันตรายจากอุบัติภัยที่เกิดขึ้นจากวัตถุอันตราย ฉลากแสดงความเป็นอันตรายของวัตถุอันตราย องค์การสหประชาชาติได้แบ่งวัตถุอันตรายเป็น เก้า ประเภท เพื่อประโยชน์ในการจัดเก็บและการขนส่ง และได้กำหนดสัญลักษณ์ความเป็นอันตรายดังต่อไปนี้ ป้ายข้อมูลวัตถุอันตราย ต้องเป็นป้ายสีขาว ตัวอักษร สีแดง สูง สองร้อย มิลลิเมตร มีความหนาของเส้น ยี่สิบห้า มิลลิเมตร โดยมีข้อความแสดงประเภทของวัตถุอันตราย ป้ายแสดงความเป็นอันตราย ต้องเป็นป้ายสี่เหลี่ยมจัตุรัส ทำมุม สี่สิบห้า องศา มีขนาดอย่างน้อย สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร คูณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร และมีสัญลักษณ์แสดงความเป็นอันตรายตามประเภทของวัตถุอันตราย และมีเส้นขนาด สิบสองจุดห้า มิลลิเมตร สีเดียวกับสัญลักษณ์อยู่ภายในและขนานกับกรอบ และมีหมายเลขสหประชาชาติ ขนาดความสูงอย่างสหประชาชาติ สามารถติดบนป้ายสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีส้ม ขนาดความสูงไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และกว้าง สามร้อย มิลลิเมตร มีเส้นขอบสีดำกว้าง สิบ มิลลิเมตร ในตำแหน่งใกล้เคียงกับป้ายแสดงความเป็นอันตราย ป้ายข้อมูลวัตถุอันตรายและป้ายแสดงความเป็นอันตราย ต้องติดภายนอกของรถยนต์และรถบรรทุกอย่างน้อยสองด้านของรถให้เห็นชัดเจน อ่านได้ ไม่หลุดลอกตลอดการขนส่ง การจัดการอุบัติภัยเบื้องต้นจากสารเคมี การเตรียมการก่อนเข้าระงับอุบัติภัย ทันทีที่ได้รับแจ้งเหตุการณ์เกิดอุบัติภัยจากสารเคมีที่เกิดขึ้นในโรงงานอุตสาหกรรม โกดังเก็บสินค้า รถยนต์ หรือรถบรรทุกพลิกคว่ำ เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุจะต้องดำเนินการตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง สอบถามข้อมูลจากผู้แจ้งเหตุให้ได้ข้อมูลดังต่อไปนี้ มีสารเคมีในบริเวณที่เกิดเหตุหรือไม่ ถ้ามีให้ขอข้อมูลและรายละเอียดของสารเคมี เช่น ชื่อของสารเคมี สัญลักษณ์ หรือเครื่องหมายบนภาชนะบรรจุ หรือป้ายที่ติดอยู่บนรถ และสถานะของสารเคมีว่าเป็นของแข็ง ของเหลว ก๊าซ หรือกลุ่มควัน สอบถามถึงตำแหน่งที่สารเคมีรั่วไหลหรือเกิดเพลิงไหม้ สอง ค้นหาข้อมูลเบื้องต้นของสารเคมีที่ได้รับแจ้งอย่างละเอียด ได้แก่ ความเป็นพิษ อาการจากการได้รับสาร ผลกระทบที่ได้สัมผัสสารทางผิวหนัง จากการสูดดม และข้อมูลสิ่งแรกที่ต้องทำ สาม หาข้อมูลทิศทางลม ความเร็วลมจากสถานี หรือจุดตรวจวัดอากาศที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ หรือให้สังเกตจากถุงวัดลม หรือศรลม หรือสังเกตจากสภาพแวดล้อมใกล้เคียง สี่ เลือกเส้นทางที่จะไปถึงที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุด และใช้เส้นทางที่อยู่ในแนวเหนือทิศทางลม ห้า ทำการปิดกั้นพื้นที่เกิดเหตุ โดยแถบเชือกสีเหลือง และปิดทางเข้าออกโรงงาน และกันผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากบริเวณที่เกิดเหตุ การเข้าระงับอุบัติภัย หนึ่ง มองหาฉลากหรือเครื่องหมายที่ติดบนภาชนะบรรจุ ถังเหล็ก แท้ง หรือป้ายที่ติดบนรถยนต์ หรือรถบรรทุก ให้แน่ใจว่าเป็นสารเคมีชนิดใด ชื่ออะไร และต้องแน่ใจว่าไม่มีประกายไฟในพื้นที่เกิดเหตุ โดยขณะตรวจสอบต้องอยู่เหนือทิศทางลม และในกรณีที่เป็นระยะทางไกล หรือเห็นไม่ชัดเจนควรใช้กล้องส่องทางไกล สอง ถ้าไม่สามารถตรวจสอบชื่อและชนิดของสารเคมีได้ การเข้าตรวจสอบจะต้องดำเนินการด้วยความระมัดระวัง หรือรอชุดปฏิบัติการระงับภัยจากสารเคมี สาม ถ้ามีการรั่วไหลของสารเคมีเป็นบริเวณกว้าง ให้ถอยห่างจากที่เกิดเหตุ สี่ ถ้าสงสัยว่ามีไอระเหยจากสารเคมีในที่เกิดเหตุ ให้ออกห่างพื้นที่เกิดเหตุ และอยู่เหนือทิศทางลมให้มากที่สุด ห้า ให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บที่ยังไม่หมดสติ แต่ถ้าพบว่าผู้บาดเจ็บหมดสติในที่เกิดเหตุ ต้องรีบถอยห่างจากที่เกิดเหตุ และสวมชุดป้องกันตนเองทันที หก ให้เจ้าหน้าที่หยุดการเข้าตรวจสอบ และรอให้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการ ซึ่งมีชุดสวมใส่ป้องกันสารเคมี และอุปกรณ์ช่วยหายใจมาถึงยังที่เกิดเหตุ เจ็ด สอบถามและรวบรวมข้อมูลความปลอดภัยของสารเคมี จากเจ้าหน้าที่โรงงาน คนขับรถ หรือข้อมูลจากใบขนส่งสินค้าในสถานที่เกิดเหตุ แปด กำหนดพื้นที่ปฐมพยาบาลผู้ป่วย หรือผู้ได้รับอันตราย สำหรับผู้ประสบเหตุที่ร่างกายสัมผัส หรือปนเปื้อนสารเคมี ให้กำหนดพื้นที่ปฐมพยาบาลเฉพาะ เพื่อทำการชำระล้าง ทำความสะอาดร่างกาย ก่อนทำการปฐมพยาบาล เก้า ขอความช่วยเหลือและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านสารเคมี สิบ จัดตั้งศูนย์บัญชาการระงับภัย ให้ห่างจากพื้นที่เกิดเหตุพอสมควร และอยู่เหนือทิศทางลม สิบเอ็ด การเข้าระงับภัย จำเป็นจะต้องใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองให้ถูกต้อง และเหมาะสมกับสารเคมีที่เกิดเหตุ สิบสอง จำไว้ว่าก๊าซพิษบางชนิดไม่มีกลิ่น และสามารถซึมผ่านชุดป้องกันตนเองรวมถึงผิวหนังได้ และถ้าไม่ทราบว่าเป็นสารเคมีชนิดใด การเข้าระงับภัยให้ตั้งสมมติฐานไว้ก่อนว่า เป็นสารเคมีที่มีพิษร้ายแรง และมีปฏิกิริยารุนแรงหรือระเบิดได้